ไอคนที่เธอไม่เห็นค่า วันนี้เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแล้วนะ รู้หรือยัง เมสันกรีนวูดครับ หลังจากโดนแมนยูดองไว้นานหลังพ้นคดีความครับ เขาได้ย้ายไปเกตาเฟ่ในสัญญายืมตัวครับผม อยู่ในที่ที่แสงเข้าถึงน้อย ความกดดันก็ลดลง และสามารถโชว์ศักยภาพได้เต็มที่ แล้วเขาได้โชว์ให้เราเห็นแล้วว่า เขาสามารถกลับคืนฟอร์มเก่งได้ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเมสันกรีนวูดครับ ที่แมนยูดองไว้นาน กลัวเอากลับเข้าสโมสรมาแล้ว ภาพลักษณ์จะดูไม่ดี ก็เลยส่งไปยืมให้เกตาเฟ่ไปถึงนู่น แฟนบอลก็รัก แฟนบอลก็หลง เขาก็กดดันน้อยลงแล้วก็ทำผลงานได้ดี แล้วก็สามารถคว้า Player of the Season ได้ครับผม แล้วแฟนแมนยูคิดเห็นยังไงกัน อยากให้เมสันกรีนวูดกลับมาไหม ลองคอมเมนต์มาครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ